สวัสดีครับ วันนี้เรามาทำการถอนเงินในของตัวแอป GoDaily นะครับ ว่าในณปัจจุบันเนี่ย มันยังถอนได้เงินอยู่ไหมเนาะเดี๋ยวเรามาทำการถอนกันเลยนะครับ มาทำการอัปเดตกัน ตอนนี้จำนวนเงินการถอนขั้นต่ำก็ครบแล้วนะ200 บาทนะครับ เดี๋ยวขอทำการถอนเลยนะ เป็นแอปที่ทำการหาเงินมาค่อนข้างนานละสำหรับผมนะฮะ ตอนนี้ก็ทำการถอนและ เดี๋ยวแก้แคชชากันก่อนเลยนะครับ อันนี้จะเป็นการถอนเข้าของ True Money Wallet นะ มันก็จะมีให้เราแก้แคชชาตามนี้นะครับ ที่มันระบุเอาไว้เลย แล้วก็ยืนยันในการแลกรับนะครับ โอเคนะครับ เรียบร้อยครับผม ถอนเสร็จแล้วนะครับ ประวัติการถอนอยู่ 200 นะ วันนี้ถอนก็จะเป็นของวันที่ 28 เดือน 6 นะครับ 2024 นะครับ ปีนะ เวลา 12:48 น.จำนวนเงินก็คือ 200 บาทนะครับ กำลังตรวจสอบ อันนี้ ถอนก็ใช้ระยะเวลาในการรอก็ประมาณ 3-5 วันแล้วกันนะครับ เดี๋ยวรอเช็คดูอีกทีนึงนะครับว่า เงินจะเข้าวันไหน เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ทุกคนดูอีกรอบนึงแล้วกันนะครับ ต่อจากนี้กันเลยนะครับ และก็อันนี้คือเงินที่เราถอนไปเมื่อกี้นะครับ ก็ถือว่าได้รับแล้วนะ คือเข้าไวมากครับผม รอไม่ถึง 5 นาทีนะครับ นึกว่าจะรอเป็นวันนะ ที่ไหนได้ครับ ยังจ่ายเงินดีอยู่เหมือนเดิมนะ ในของตัวแอป Go Daily นะครับ 200 บาท เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ เข้ามาในของ Wallet แล้วนะครับ มา กดดูเลยนะครับ นี่ ครับผม เห็นปะ200 บาทอ่ะ เข้าไวมากครับ